สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการปฏิบัติตนในศาสนพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางพุทธศาสนากันค่ะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนทราบการปฏิบัติตนในศาสนาพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางพุทธศาสนา 2. นักเรียนสามารถปฏิบัติตนในศาสนาพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางพุทธศาสนาได้อย่างเหมาะสม เรามาทำความรู้จักกับศาสนาพิธีกันก่อนเลยนะคะ ศาสนาพิธีก็คือ วิธีการปฏิบัติพิธีกรรมทางพุทธศาสนา หรือแบบแผนนะคะ การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆทางศาสนา ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา พิธีกรรมเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงศาสนธรรม อันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาไว้นะคะ ซึ่งศาสนพิธีที่เราคุ้นเคยก็อย่างเช่น การไหว้พระสวดมนต์เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับพระรัตนตรัยกันนะคะ พระรัตนตรัยนะคะ แปลว่าแก้วประเสริฐสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งพระพุทธนะคะ ก็คือศาสดาผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนา พระธรรมก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา และมีหน้าที่เผยแพร่หลักธรรมคำสั่งสอนต่างๆนะคะ ซึ่งพระรัตนตรัยนะคะ ก็มีความสำคัญคือ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน หรือผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ เป็นความเชื่อสูงสุด และมีหลักธรรมที่สามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ พุทธศาสนิกชนควรมีความศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย และแสดงความเคารพโดยการปฏิบัติดังนี้นะคะ พระพุทธนะคะ จะต้องกราบไหว้บูชาพระพุทธ ซึ่งเป็นรูปสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า ซึ่งรูปสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือพระพุทธรูป ซึ่งเราจะบูชาด้วยธูป3ดอก พระธรรม เรานะคะก็จะต้องนำหลักธรรมนะคะ มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ซึ่งเวลาที่เราบูชานะคะ เราจะบูชาด้วยเทียน2เล่ม พระสงฆ์นะคะ เราจะต้องบำรุงด้วยปัจจัย4 ปัจจัย4อย่างแรกก็คืออาหาร ซึ่งก็คืออาหารที่เรานำไปใส่บาตรนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่2 ยา ซึ่งยาเราก็จะถวายพระสงฆ์ด้วยการใส่บาตร หรือถวายเป็นสังฆทานก็ได้ค่ะ เครื่องนุ่มห่มสำหรับพระสงฆ์นะคะก็คือจีวร ซึ่งพุทธศาสนิกชนอย่างเรา ก็จะถวายผ้าไตรจีวรให้กับพระสงฆ์เพื่อเป็นเครื่องนุ่งห่มให้กับท่านนะคะ และสุดท้ายก็คือที่อยู่อาศัย ซึ่งที่อยู่อาศัยก็อยู่ในวัดนั่นก็คือกุฏิซึ่งจะมีการสร้างบูรณะปรับปรุงและซ่อมแซม ด้วยปัจจัยที่เราถวายให้กับวัด อย่างเช่นการหยอดตู้เป็นต้นค่ะ ซึ่งการบูชาพระสงฆ์นะคะ เราก็จะบูชาด้วยดอกไม้ ซึ่งเราก็จะเรียกการบำรุงด้วยปัจจัยสีนี้ว่าอามิสบูชา คือการที่บูชาด้วยวัตถุสิ่งของให้กับคนที่ควรบูชานั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการกราบนะคะ ให้ดูในรูปเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนั่งต่างกันนะคะ ผู้ชายจะต้องนั่งท่าเทพบุตร คือการนั่งคุกเข่านะคะ ตัวตรง ให้ปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน ส่วนผู้หญิงจะนั่งในท่าเทพธิดา คือนั่งคุกเข่า ตัวตรง ปลายเท้าราบ ปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า จากนั้นเมื่อนั่งในท่าที่ถูกต้องแล้ว ก็ให้นักเรียนพนมมือ โดยให้มืออยู่ระหว่างกลางอก จะเป็นจังหวะที่1 เรียกว่าอัญชลี ต่อไปในจังหวะที่2 ไหว้โดยให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจะหลดระหว่างคิ้ว เรียกว่าวันทา และจังหวะที่3 ก้มลงกราบกับพื้น ให้หน้าผาก มือ และเข่าจะหลดพื้น ผู้ชายให้วางข้อศอกต่อเข่า ผู้หญิงให้วางข้อศอกค่อมเข่า เรียกว่าอภิวาท และในสุดท้ายนี้นะคะ ครูก็มีข้อปฏิบัติในการตักบาตรมาฝากกันนะคะ ซึ่งข้อปฏิบัติก็มีดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปตักบาตรนะคะ เราก็ควรที่จะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องจัดเตรียมอาหาร ซึ่งอาหารที่เราจัดเตรียมจะต้องเป็นอาหารใหม่สดสะอาด ถูกสุขลักษณะนะคะ ต่อไปคือการนิมนต์พระสงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์ในทุกเช้านะคะ ท่านก็จะบิณฑบาต เมื่อท่านเดินผ่านมานะคะ เราก็พูดว่า นิมนต์ครับท่าน นิมนต์ค่ะท่าน เพื่อให้ท่านหยุดนะคะ รับอาหารที่เราจะใส่บาตร จากนั้นนะคะ ให้เรายกอาหารนะคะ ขึ้นเหนือหัว และอธิษฐานนะคะ ซึ่งเราจะเรียกการอธิษฐานแบบนี้ว่าการจบ จากนั้นนะคะ ให้เราใส่อาหารลงไปในบาตรด้วยความระมัดระวัง เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วพระท่านนะคะ ก็จะให้พรเป็นภาษาบาลี เรานะคะก็รับพรนะคะ และแสดงความเคารพด้วยการไหว้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการปฏิบัติตนในศาสนาพิธี พิธีกรรมและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งในคลิปนี้ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดนะคะ พระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ใบงานที่ 5-6 นะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ